แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เราจะมาเปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มสุดท้ายนะคะ ผ่าน เก้า หน่วยงานรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล มาเช็คความพร้อมล่าสุดสำหรับการเปิดลงทะเบียน เพื่อสำรวจประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เพื่อรองรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐ มาเปิด เก้า หน่วยงานหลักสำหรับเปิดรับลงทะเบียน มีหน่วยงานไหนบ้างนะคะ การเปิดลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ได้รับความสนใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายหลังประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครั้งล่าสุด ได้มีมติเห็นชอบแนวทางการลงทะเบียนของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน เพื่อรองรับการช่วยเหลือผ่านมาตรการต่างๆของภาครัฐ โดยเฉพาะการรับเงินในโครงการสำคัญตามนโยบายนะคะ สำหรับการเปิดลงทะเบียนประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น ในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้น นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า กระทรวงการคลังจะไปพิจารณาระยะเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งนะคะ และจะผลักดันออกมาไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกับโครงการอื่นๆ โดยตั้งไว้เปิดให้เข้ามาลงทะเบียน เพื่อทำเป็นฐานข้อมูลเชื่อมโยงกับการเข้าถึงการช่วยเหลือจากรัฐบาลต่อไปในอนาคต ล่าสุดแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าในการเปิดลงทะเบียนกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ผ่านมารัฐบาลกำหนดช่องทางการลงทะเบียนผ่านหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้ว มีด้วยกัน เก้า หน่วยงานหลักนะคะ ซึ่งเป็นธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะ เริ่มกันที่ หนึ่ง ธนาคารออมสิน สอง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส สาม ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส สี่ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ห้า ที่ว่าการอำเภอ หก สำนักงานเขต เจ็ด สำนักงานเมืองพัทยา แปด สำนักงานเทศบาล และ เก้า ที่ทำการไปรษณีย์ ส่วนหน่วยงานอื่นนอกเหนือจากนี้นะคะ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขรายละเอียดที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำหนดต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการตรวจสอบความไม่มีสมาร์ทโฟน เพื่อสำรวจประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนว่าเป็นตัวจริงนั้น เบื้องต้นแหล่งข่าวระบุถึงวิธีการตรวจสอบมีด้วยกันดังนี้นะคะ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน ส่งเลขประจำตัวประชาชนหรือ เอ็น ไอ ดี ของผู้ลงทะเบียนไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย ตรวจสอบประวัติการใช้งานข้อมูลอินเทอร์เน็ต Internet Data สะสมไม่เกิน ห้าร้อย เอ็ม บี ต่อหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน การตรวจสอบประวัติการใช้งานข้อมูลอินเทอร์เน็ตจะย้อนหลังในช่วงระยะเวลา เก้าสิบ วันนับจากวันที่สพรส่งข้อมูลไปตรวจสอบนะคะ ทั้งนี้หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีความถูกต้องตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข จะถือเป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และสามารถเข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐบาลได้ต่อไปนะคะ เปิด เก้า หน่วยงานสำหรับการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เพื่อรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล อัปเดตวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด